ไม่กรีดหนูไม่กรีดนะแม่แม่ช่วยหนูกรีดหน่อย
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว
เม็ดเดียวอ่ะ ห้าเจ็ดมึง ห้าเจ็ดตรงๆอ่ะ
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
ซื้อเยอะมากซื้อตั้งแต่แบบซื้อนานมาก
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูก
เอาอีกแล้วอีกแล้
แล้วท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลหมายเลขไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกเอาไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
ว ไม่กรีดไม่กรีดห้ามกรีดสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่กรีดวิ่งไง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเรียนให้ทราบว่าการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลของสำนักงานดำเนินการตามมาตรการในการป้องกันโควิด
จะซื้อนานแล้วนะ
สิบเก้า ของรัฐบาลและจังหวัดนนทบุรีอย่างเคร่งครัดด้วยการทำความสะอาดสถานที่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อและแอลกอฮอล์มีการตรวจวัดอุณหภูมิคณะกรรมการออกรางวัล
ห้า ไม่กรีดไม่กรีดสัญญาไว้แล้วจะไม่กรีดบอกให้เอฟ
บุคลากร สื่อมวลชน
ซี ช่วยกรีด
และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลรวมถึงให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
ดอกไม่เดียวอ่ะ อุ้ย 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 ฮะ ห้าบอกแล้วห้าห้าเจ็ดเลย แม่ กูสัญญาไปแล้วเอฟซี
และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
บอกว่าแม่อย่ากรีดนะถ้าเข้าแม่ห้ามกรีด
นะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้กำหนดวิสัยทัศน์เป็นองค์กรสลากมุ่งเน้นนวัตกรรม
แม่บอกห้ามกรีดก็คือจะไม่กรีดอ่ะ
ส่งเสริมเศรษฐกิจสังคมเป็นที่ยอมรับของประชาชนค่ะ
แม่ แม่ จะไม่กรีดไม่กรีดนะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการ ทุจริตแห่งชาตินายนิวัฒชัยเกษมมงคลจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังและนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขห้า
ไม่กรีดไม่กรีด
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายประจวบนุเจิ้นผู้อำนวยการสำนักอำนวยการคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
มึง
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
กูซื้อลอตเตอรี่ไว้อ่ะ กูได้สิบแปดใบกูซื้อในเว็บไอ้ซื้อใน มังกรฟ้า ห้าเจ็ด สิบแปดใบ เพราะว่าข้างนอกกูห้าซื้อไม่ได้กูเลยไปซื้อมังกรฟ้า โอ้ my god หรอ โอ้ โอ้ เม็ดเดียวเลยอ่ะ อะไรอ่ะ เอออ่ะแล้วแต่อ่ะโอเครู้เรื่อง อืมอืมอืม เอออ่ะโอเครู้เรื่องจ้ะ ไหนโอ้ยแค่นี้ก็รู้ล่ามากฮอดแล้ว เออ เอออ่ะ ซื้อไว้นานมาก ฉันบอกแล้วหนูเป็นคนแรกที่หนูให้เลขหนูเพราะฉะนั้นแล้วหนูได้อยู่แล้วค่ะไม่ต้องกลัว ใครไวใครได้ว้า ไม่กรีดไม่กรีด ไม่กรีดอะแม่ไม่กรีด ไม่กรีดไม่กรีดห้ามกรีด อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแพรจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ไม่กรีดไม่กรีดค่ะบอกแล้วมั่นห้าแค่ห้ามาดิฉันก็พอแล้วค่ะ ไม่กรีดค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ไม่กรีดหนูบอกแล้วหนูไม่กรีด
ได้หมายเลขสาม กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนกระทรวงการคลัง
งวดที่แล้วบนล่าง
นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
เอาพอแค่นี้พอ
นางสาวธมาพรโรจน์รอดสำริดจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
หนูบอกแล้วใครไวใครได้ อืม กรีดในกลุ่มในกลุ่มคือไม่ต้องพูดเลยตอนนี้คือแบบ
ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะและกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
อะไรกันก็ไม่รู้ สนั่นหวั่นไหวอ่ะ ไม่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 นี่นะคะไอเรื่องปัญหาเรื่องอะไรเงี้ยไม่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 นี่ค่ะ
ได้แก่กรรมการหมายเลขหก กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการกลุ่มงานพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อความสงบเรียบร้อย
มันแก้ไม่ได้นะคะ ห้า บอกเลยว่าห้ากำลังวันน่ะ กำลังวันวัน
สำนักการสอบสวนและนิติการนางสาวมณนัทเทียนสวัสดิ์จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เด่นวันอังคารน่ะสามศูนย์ห้าชอบห้า ชอบ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นบนบนขอให้ออกห้าสองสามอีกนะจ๊ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
ได้สามตัวเลยแหละ อะไรอ่ะ สุดดังเอาสิไม่กรีดไม่กรีดสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่กรีด
เมื่อกรรมการทั้งหกท่านนะคะเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบเสียงทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายในเพื่อแสดงให้ท่านผู้ชมได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
มาแล้ว นะโม ล่างรอดแล้วฉัน
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
อ่าพร้อมแล้วค่ะพร้อมรวยค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน
ฟังฟังดอกฟัง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก